สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีช่วงเช้าครับ สวัสดีបងប្អូនគ្រប់ๆ គ្នាครับ วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าครับ ฝนตกนะครับผม ฝนตกปรอยๆ นะครับ นี่ดูเมฆครับ บรรยากาศฝนตกครับผม ตกปรอยๆ ครับช่วงเช้านะครับ บรรยากาศดีเกินครับ ฝนตกครับ นี่ต้นกล้วย ฝนตกแล้วครับผม ดูดิ ครับ บรรยากาศฝนตกนะครับผม ช่วงเช้านี้ผมยืนอยู่ตากฝนเลยนะทุกคน บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ นี่ครับ ต้นกระเจี๊ยบได นี่ ภาษาเขมร ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ฝนตกปรอยๆ ครับผม ช่วงนี้นะครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าของวันนี้ครับ ฝนตกครับ บรรยากาศดีครับเช้านี้ครับ ฝนตกอยู่นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ ตำบลตากูกครับ ฝนตกช่วงเช้าครับ สำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ ช่องผมด้วยครับผม เจอกันละลาย สวัสดีครับ